สนิทสนมกันนะครับผ่านสายตาของผู้ใหญ่นะครับ หนุ่มสาวเหล่านั้นก็จะได้ไม่พลั้งเผลอทำผิดศีลธรรมดีงามไม่หนีราชการนะครับไป ปฏิบัติภารกิจวห้าชั้นเจ็ด Four Season นะครับ นั่น ผิดศีลธรรมผิดลูกเมียชาวบ้าน เทศกาลสงกรานต์นั้นที่จริงแล้ว ในวัฒนธรรมของมอญมีเรื่องที่เล่าขานเกี่ยวกับตำนานสงกรานต์ สืบต่อๆกันมาซึ่งตำนานสงกรานต์เนี่ยผมคิดว่าหลายท่านคงจะเคยได้ยินนะครับได้เล่าถึงเศรษฐีผู้หนึ่งนะครับซึ่งร่ำรวยจนล้นเหลือแต่ไร้บุตรที่จะเป็นทายาทสืบสกุลนะครับวันหนึ่งมีชายขี้เมานะครับหลงเข้าไปในบริเวณบ้านของเศรษฐีผู้นั้นนะครับชายขี้เมานั้นหลงเข้าไปในเขตบ้านของคนอื่นซ้ำแล้วซ้ำร้ายยังพูดจาจ้วงจาบหยาบช้าเอากับเศรษฐีเจ้าของบ้านด้วยเมื่อเศรษฐีเจ้าของบ้านไปว่ากล่าวตักเตือน ชายขี้เมาผู้นั้นก็บอกว่าเศรษฐีนั้น ไม่มีคุณสมบัติจะตักเตือน ตัวเองเพราะว่าชายขี้เมานั้นมีบุตรชายถึงสองคน มีบุตรชายเอาไว้สืบสกุลยามใดก็ตามที่ตัวเองตายไปบุตรชายนั้นก็จะสามารถที่จะทำพิธีเปตพลีนะครับทำพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับตัวเองได้ผิดกับเศรษฐีแม้จะร่ำรวยมหาศาลเพียงใดแต่ก็ไม่มีบุตร ไม่ที่จะสืบทายาทและก็ไม่มีคนที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ตายไปก็ต้องไปเป็นไปเป็น ผีที่หิวโหยนะครับ เศรษฐีผู้นั้นได้สติขึ้นมาก็คล้อยตามคำพูดของชายขี้เมา ก็รู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนแต่ทำอย่างไรทำอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะให้กำเนิดบุตรขึ้นมาได้ เมื่อพึ่งตนเองไม่สำเร็จจึงไปบวงสรวงเทพยดาบวงสรวงพระอาทิตย์ก็แล้วบวงสรวงพระจันทร์ก็แล้วก็ไม่สำเร็จ จนกระทั่งใน วันมหาสงกรานต์ของปีหนึ่งเศรษฐีผู้นั้นได้หุงข้าวโดยที่นำข้าวเม็ดงามหุงซาวน้ำถึงเจ็ดครั้งนะครับแล้วก็หุงเป็นข้าวอย่างประณีตที่สุด ไปถวายพระไสย นะครับ แล้ว ทำพิธีขอลูกและพิธีขอลูกในครั้งนั้นก็สำเร็จผลพระไสยนั้นได้เห็นแก่เศรษฐีผู้นั้นได้ไปอ้อนวอนพระอินทร์และพระอินทร์ก็มีบัญชาให้เทพบุตรที่มีชื่อว่าธรรมบาลจุติมาบังเกิดเป็นบุตรของเศรษฐี ธรรมบาลมาบังเกิดเป็นบุตรของเศรษฐีเป็นเด็กที่ชาญฉลาดสำนึกในบุญคุณของพ่อแม่บุญคุณของแผ่นดินไม่เคยทำร้ายแผ่นดินไม่เคยคิดแบ่งแยกแผ่นดินแล้วก็ไม่เคยคิดที่จะจ้วงหยาบหยาบช้าองค์พระมหากษัตริย์นะครับ อายุเพียงแค่ แม้ธรรมบาลกุมารมีอายุเพียงแค่หกขวบเท่านั้นก็สามารถเรียนรู้สรรพวิทยาที่นิยมกันในสมัยนั้นได้จนหมดสิ้นก็คือเรียนคัมภีร์ไตรเพทได้เสร็จสมบูรณ์แถมยังรู้ วิชาในการบอกฤกษ์ รู้ วิชา ภาษานกอีกต่างหากก็คือรู้ว่านกกาต่างๆพูดคุยกันด้วยภาษาอะไรนะครับเข้าใจภาษาของนกกา ทีนี้ธรรมบาลกุมารเนี่ย เนื่องจากมีความรู้ในการให้ฤกษ์แก่ผู้คนผู้ชาวบ้านต่างๆก็ไปหาธรรมบาลกุมารขอให้บอกบอกฤกษ์อันเป็นมงคล ธรรมบาลกุมารนั้นไม่สามารถขัดคำขอของชาวบ้านจึงสงเคราะห์ให้ชาวบ้านเหล่านั้นสร้างความไม่พอใจให้แก่ มหากบิลพรหมขึ้นมา มหากบิลพรหมจึง เสด็จลงมาจากวิมานเข้ามาพบธรรมบาลแล้วก็ขอประชันความรู้กับธรรมบาลกุมารนะครับโดยตั้งเป็นคำถามสามข้อถ้าธรรมบาลกุมารตอบไม่ได้นะครับจะต้องสังเวยด้วยศีรษะของธรรมบาลกุมารแต่ถ้าเกิดธรรมบาลกุมารมีปัญญาไขปริศนาทั้งสามข้อของ ของกบิลพรหมได้กบิลพรหมก็จะตัดศีรษะของตัวเอง สังเวยแก่ธรรมบาลกุมารเช่นกันนะครับคำถามนั้นมีว่าตอนเช้าสิริอยู่ที่ใด ตอนกลางวันสิริอยู่ที่ใดและตอนเย็นสิริอยู่ที่ใด ธรรมบาลกุมารนั้นพอได้ยินคำถามของกบิลพรหมก็ตกตะลึงเพราะรู้ว่านี่เป็นคำถามที่ เกินกำลังสติปัญญาของตัวเองแต่ก็ขอผัดผ่อนกบินกบิลพรหมเจ็ดวันนะครับเพื่อที่จะไขปริศนานี้ให้ออกเวลาล่วงเลยไปได้หกวันธรรมบาลกุมารก็ยังไขปริศนานี้ไม่ออกย่างเข้าสู่วันที่เจ็ดธรรมบาลกุมารก็ไปนั่งกลุ้มใจแล้วก็ขบคิดไปด้วยนะครับอยู่ที่ใต้ต้นไม้แห่งหนึ่งว่าทำไฉนที่ตัวเองเนี่ยจะไขปริศนาของกบิลพรหมได้นะครับปรากฏว่าบนต้นไม้ใหญ่นั้นมีพญาอินทรีสองตัวผัวเมียแล้วในช่วงนั้นพญาอินทรีสองตัวนั้นหาอาหารที่เป็นเนื้อสดๆมาเลี้ยงบุตรมาเลี้ยงลูกๆของตัวเองไม่ได้ นางอินทรีนั้นค่อนข้างวิตกกังวล อินทรีซึ่งเป็น สามีนั้นก็บอกว่าไม่ต้องกังวลเลยพรุ่งนี้จะมีเนื้อสดๆให้นางอินทรีนั้นเอาไปเลี้ยงลูกแล้วก็เลี้ยงตัวเองเพราะว่าธรรมบาลกุมารจะต้องถูกตัดหัวสังเวยแก่ แก่กบิลพรหม นางนกนั้นนางอินทรีนั้นก็อยากรู้จึงถามสามีสามีนั้นก็เลยเล่าเรื่องราวให้ฟังเล่าถึงปริศนาของกบิลพรหมไม่ได้เล่าเปล่าแถมยังเฉลยปริศนาของกบิลพรหมให้ฟังด้วยว่าตอนเช้านั้นสิริอยู่ที่ใบหน้าตื่นนอนขึ้นมาคนเราจึงต้องล้างใบหน้า ล้าง เอาขี้ตาออกเพื่อให้เป็นสิริมงคล ส่วนตอนกลางวันพระอาทิตย์มีลำแสงแก่กล้า คนจะต้องนำน้ำเนี่ยมาล้างที่ทรวงอกสิริจึงอยู่ที่อกในยามกลางวันส่วนตอนเย็นก่อนเข้านอนนั้นสิริอยู่ที่เท้า เพราะฉะนั้นคนทุกคนจึงต้องล้างเท้าก่อนเข้านอน นะครับ หลายคนที่เคยอ่านวรรณคดีเรื่องพระนนท์ไม่ว่าจะเป็นพระนนท์คำหลวงหรือพระนนท์คำฉันก็คงจำได้ว่าพระนนท์นั้น เล่นพนันสกานะครับแล้วก็มีครั้งหนึ่งเนี่ย ไม่ได้ ล้างเท้าก่อนเข้านอนจึงทำให้ตัวกะลีเข้าสิงนะครับและทำให้พระนนท์นั้นเสียพนันสกาเสียบ้านเมืองไปนะครับ ธรรมบาลกุมารนั้น ได้ยินปริศนาแล้วก็คำเฉลยจากพญาอินทรีจึงสามารถไปตอบปริศนาของกบิลกุมกบิลพรหมได้สำเร็จกบิลพรหมจึงต้องรักษาสัตยวาจาของตัวเองโดยการตัดเศียรของตัวเองเพื่อบูชาแก่ธรรมบาลกุมารแต่ก่อนที่จะตัดศีรษะของตัวเองนั้น กบิลพรหมเป็นคนที่รักษาวาจาสัตย์ ไม่ใช่คนประเภทบอกว่าเผาเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเองแล้วก็ไม่เคยรับผิดชอบ นอกจาก รักษาวาจาสัตย์ก็ยังรับผิดชอบต่อแผ่นดินด้วยเพราะว่าเศียรของ กบิลพรหมนั้นหากตกลงบนแผ่นดินก็จะเกิดเป็นไฟบรรลัยกัน ถ้าแม้นไม่เกิดเป็นไฟบรรลัยกันก็จะสร้าง สร้างความแห้งแล้งไปทั่วทั้งแผ่นดินน้ำในมหาสมุทรจะเหือดแห้งไป กบิลพรหมจึงเรียกธิดาของตน ทั้งเจ็ดนางเนี่ยมาแล้วก็บอกว่า ให้ใช้พานแว่นฟ้าอัญเชิญเศียรของตัวเองแล้วก็ให้แห่รอบเป็นทักษิณาวัตรเวียนขวารอบเขาพระสุเมรุ ธิดาทั้งเจ็ดนางของกบิลพรหม ก็คือนางสงกรานต์ทั้งทั้งเจ็ดนางนั่นเองประกอบไปด้วยนางทุงสะนางรากสด นางโคราคะนางกรินีนางมนทานางคิมินางกิมิทาแล้วก็นางมโหธรนะครับแล้วก็สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ หลังเทศกาลสงกรานต์เป็นต้นไปเนี่ย นางสงกรานต์ประจำปีนี้เนี่ยมีชื่อว่านางโคราคะซึ่งแปลว่าราคะแห่งโคหรือราคะแห่งดวงตะวัน จำชื่อนางสงกรานต์ปีนี้ให้ดีนะครับชื่อโคราคะนะครับอย่าไปเปลี่ยนชื่อเป็นบุปผาราคะเด็ดขาดเพราะว่าจะแปลว่านางดอกไม้บ้าตัณหา ลองดูสไลด์ที่ผมเตรียมนะครับผมมีสไลด์เตรียมไว้อีกสาม สามสไลด์นะครับขอสไลด์ลำดับต่อมานี่คือนางโคราคะนะครับซึ่งเป็นนางสงกรานต์ของปีนี้นะครับจะนอนมา หลังของพญาพยัคฆ์นะครับซึ่งปีนี้เราคงต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าตามคำทำนายแล้วเป็นปีที่ค่อนข้างดุทีเดียวนะครับแล้วเป็นปีแห่งธาตุไฟน้ำน้อยอากาศน้อยนะครับถ้าเราไม่ตั้งรับปีนี้ด้วยสตินะครับ เราอาจจะต้องมาเข็นฆ่ากันเองเราจะไม่มีวันเข็นฆ่าคนไทยด้วยกันแต่เราจะกำจัดคนชั่วให้พ้นแผ่นดินด้วยการปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง ดูสไลด์ต่อไปนะครับ สไลด์นี้นะครับไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ทำนะครับผมไม่สามารถให้เครดิตได้นะครับแต่อาจารย์ที่ผมรัก เคารพมากผู้หนึ่งนะครับอาจารย์สุกัญญาสุจฉายาเนี่ยส่งมาให้ทางไลน์นะครับ นี่เป็น นางสงกรานต์อัปรีของ ของ เมื่อสองปีที่ผ่านมาและอาจจะปีนี้ซึ่งเราจำเป็นจะต้องกำจัด ออกไปโดยไวนะครับดู นางสงกรานต์อัปรีนี้พูดว่าอะไรพูดว่า thank you three times นะครับ I come from erection ไม่ใช่ election ที่แปลว่าการเลือกตั้งนะครับแต่แปลแต่ erection ที่แปลว่าเอ่อ ตั้งผงาดชี้เดชูชันนะครับสะท้อนการเป็นบุปผาราคะของนาง นะครับ จริงๆแล้วมีข้อความประกอบภาพนางสงกรานต์นางบุปผาราคะผู้นี้นะครับว่านางสงกรานต์ปีนี้ขี่รถคันแรกในมือซ้ายถือใบประทวนมือขวาถือใบเลือกตั้งชอบกินบ้านโกงเมืองชอบพูดผิดบ่อยๆทำนายว่าปีนี้ขายข้าวได้จะไม่ได้เงิน นโยบายรถคันแรกก็จะถูกยึด มีเงินคืนภาษีไม่พอเศรษฐกิจ จะดีก็ต่อเมื่อสิ้นปีหลังจากที่ ปฏิรูปแล้วเลือกตั้งการเดินทางจะติดขัดโรงงานต่างๆจะเจ๊งเพราะว่านโยบายเพิ่มค่าแรงสามร้อยบาทต่อวันการเลือกตั้งเป็นโมฆะก็เป็นโมฆะไปแล้วตามคำทำนายแต่ปลายปีสุดท้ายจะดีขึ้น นะครับ สไลด์สุดท้ายนะครับ เห็นภาพคงจำได้นะครับเป็นภาพการ์ตูนฝีมือของคุณชัยราชวัฒน์ที่จริงเมื่อวานนี้ก็มานั่งอยู่ข้างๆเวทีนั่นเองนะครับนี่คือ นางสงกรานต์กาลีของปีนี้เช่นกันนะครับมีคำบรรยายนะครับข้างบนซ้ายนะครับบอกว่าประทับมาบนรถเข็นเป็นพาหนะมี ปลาไหลถลายมาบนสเก็ตนำเสด็จมาบนถนนคอนกรีด นะครับ ส่วนด้านซ้ายล่างนะครับก็บอกว่าพระบาทเบื้องซ้ายทรงเฝือกอ่อน เป็นบางวันบางวันนึกได้ก็ใส่เฝือกอ่อนบางวันนึกไม่ได้ก็ถอดเฝือกออกเดินฉับฉับฉับ นะครับ ขวาบนนะครับทรงพาหุรัดทัดเอียโฟนรองรับเสียงจากแดนไกลไม่ใช่จากไหนก็จากพี่ชายของตัวเองบัญชาการนั่นเอง นะครับ ถัดลงมาอาภรณ์แก้วมุกดาหารสร้อยสังวานใส่สัญลักษณ์สันติภาพแต่ยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิง เอ็น สิบหก ใส่มวลมหาประชาชนตายเป็นว่าเล่น นะครับใต้ลงมาอีกหน่อยหนึ่งพระหัตถ์ขวาทรง เฟซบุ๊ก นะครับรุกกับศาลรัฐธรรมนูญนะครับฉลาดมากใน เฟซบุ๊ก แต่โง่บัดซบเวลาให้สัมภาษณ์ นะครับและสุดท้ายใต้ภาพก็คือพระหัตถ์ซ้ายทรงโพย ยามหลังมัทุรสวาจาเพราะไร้สมองโดยสิ้นเชิงนี่คือนางสงกรานต์ที่ชื่อบุปผาราคะนางดอกไม้มากด้วยราคะสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์